สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ที่บ้านน้องสาวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บลูกอ่า Blackberry กันเนาะอืมทางนี้เลยนะ คะ
Een auto op een zondag. Uh...
เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ เห็นไหมเต็นท์นี้เขาไว้ตลอดเวลานะคะ สุดยอด เนาะลูกชายวัยรุ่นจะได้ออกมาเล่นคอนเสิร์ตตรงนี้นะคะป่ะเดี๋ยวเราไปสวนกันเลยนะ แอบเลหน่อยนู่นนั่งคุยกันนะคะ
En dan in de voor.
ดอสแก
Maar, maar, nee, niet zeggen, want anders gaat hij kijken. Die moet wel, die moet wel eten, is bezig.
ไหน
Bezig, hè. Mama is bezig met eten.
มาทางนี้
Nog wel op naar
แอบถ่ายแอบถ่ายนะคะนี่ลูกชายคนโตลูกบุญธรรมยายจ๋าไม่อยู่นะคะ
Die alcohol heeft niet veel gedronken, maar ja.
ป่ะตามไปในสวนเลยค่ะ ดูนะคะ ไอ้ที่ยังไม่สุกก็ยังไม่สุกเนาะ นี่เราก็จะเก็บลูกสุกๆแบบนี้นะคะ จับแล้วเขาก็จะหลุดเลยเริ่มแก่แล้วเนาะ เสียงไก่ร้องเสียงไก่ร้อง หันมาด้านนี้ ยังไม่สุกดีเลย เก็บเอาแต่ลูก ดำๆนะคะ ลูกที่ยังแดงอยู่ เราก็เอาไว้ก่อนเนาะ ทางนี้ทางนี้ ดูนี่นะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ กับต้น อ่า Blackberry นะคะ อืมลูกใหญ่ๆดกๆเลย อย่างงามอย่างงาม ดูสิ อืมอมเปรี้ยวอมหวาน ออกเปรี้ยว อร่อยนะคะ แดงๆช้ำๆเราเลือกเก็บนะคะเพราะฝรั่งเขาบอกว่ามันยัง ไม่ค่อยงอมเท่าไหร่เนาะเขาต้องปล่อยให้สุกงอมถ้างอมแบบเนี้ยก็จะหวานนะคะพี่น้องจ๋า อืมอันนี้ฉ่ำเลย ฉ่ำแต่ก็อมเปรี้ยวอยู่ดี เป็นหนามนะคะ อืม มาเดี๋ยวเราไปเก็บด้านโน้นกันนะคะดูพี่น้องจ๋า ลูกอย่างนี้ เก็บเอาแบบนี้นะคะ ยังเหลือเยอะมาก ขนาดเอาแค่ข้างนอกนะเนี่ย อืม ได้เยอะแล้วจ้า มาชมสวนดอกไม้กันด้วยเนาะสวนผักด้วยนะคะ เข้ามาแล้วเนาะ ดูแตงนะ ดูแตงนะคะถ้าขึ้น อันนี้แบบลูกสั้นเนาะ ถ้าขึ้นค้างนี่ถ้าจะน่าดูเลย ดูด้านนี้พี่น้องจ๋า ดูดูดูนี่ อืมด้านนี้ลูกสั้นนะคะด้านนู้นเขาจะเป็น แบบลูกยาว โอ้ย อิจฉาอิจฉา เดี๋ยวมาแอบขโมยก่อน แอบขโมยก่อนนะคะ เนี่ยแก่แล้วเนี่ย เนาะ อันนี้ฟักทองนะคะ โอ้ยดูยอดกำลังติด แต่อันนี้โคเชตคือซูกินี่ ออกดอกใหม่เริ่มกินเริ่มวายแล้วเนาะ ฟักกำลังติดยอดติดลูกเลยมีสองลูกนะ ถ้าเป็นเราเนาะ อยากเก็บยอดนะคะ อวบอวบ ลวกกินพี่น้องจ๋า ฝรั่งเขาไม่กินกัน เรากินแต่ลูกอย่างเดียว ด้านนี้ ด้านนี้
แมว
ด้านนี้ติดลูกด้วย เอ้ย
แม่แมวมา
อยากมีที่กว้างๆนะคะ นี่ค่ะเอา
แม่แมว
แมวแมว แมวแมว แมวแมว
แม่แมวอยู่ไหน
แมวแมวอยู่ไหน
แมวอยู่ไหน
แมวแมวอยู่ไหน แมวแมว
แมวอยู่ไหน
เฮ้ย โอ้
แมว
ย
ใคร ฮัลโหลแมว
หนีมักซิมมาสิ มันหนีมักซิมแล้วสิ
Wat? Maar ik wil een meeuw gaan.
โอ้ไล่แมวอ่ะฝรั่งน้อยอ่ะ
Nee, ik wil gewoon naar de meeuw meeuw.
แมวแมว
Meeuw meeuw. Meeuw niet.
ไปแล้วนะคะ
Meeuw, stop het erin. Meeuw, wat doe je? Meeuw te toch, meeuw te toch.
แมวตกไปแล้ว
Meeuw. Oh, joh. Waarom loopt de poes altijd?
ย่า
Maar kijk daar eens, kijk daar eens.
ไหนปะซบปะซบปะซบแม่มันจ้ะ
Kijk daar eens.
Konijntje,
En kijk daar eens, daar zijn kippen.
konijntje.
Nee. Ah, de konijn is bang.
นี่ โอ
Also we dit jaar.
้ แหว
Uh, niet hier hoor.
น
Nee, konijn.
นี
Wil ik het raken?
่
Wil ik het raken?
เน่
Waarom niet?
ฝรั่งขี้ดื้อแกล้งไปหมดเลยนะคะ
Nee, ik wil dat niet. Wat is ik eng?
หนูแกล้งไงแกล้งกระต่ายแกล้งแมว
Maar ik kan gewoon raken.
ตามเก็บกันเลยนะคะพี่น้องจ๋า
Zo'n konijn?
ไม่มีตากล้องเราก็ต้องเก็บเองแบบนี้นะคะ อะไรแล้วลูกชาย มาดูโกเนนเจอมาม่ากำลังเก็บอยู่ โอ้ยลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก อุ้ยช่อนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
Bijna kippen.
ดูนี่
Ah! I got baby. Go, go, go.
ยังแดงอยู่นะคะยังไม่สุกดีเลยเนาะ ดูช่อนี้สิ ดกๆเลยเขาบอกว่าแบบนี้จะเปรี้ยวใช่ไหมไปใส่พริกเกลืออร่อยใช่ไหม มาดูกันด้านนี้นะคะ อืมอืม รู้สึกว่าไม่ยอมเด็ดกันเลยนะเขาจะรอให้แก่นะเพราะฝรั่งเขาก็จะกินประมาณนี้ เห็นสีดาวเรืองไหมพี่น้องจ๋า สดชื่นอยู่นะ เดี๋ยวมาแอบขโมยแตงก่อน ด้านนี้นะคะ มาเอาด้านนี้ อุ้ยดูนี้จัมโบ้เลย อันนี้สูง ฮ่า ดูนะคะพี่น้องเดี๋ยวมามุมนี้กันนะคะ ไม่มีตากล้องระวังตก <laughs> ดูวางไว้นะโอ้ยอันนี้ใหญ่มาก <laughs> อันนี้ใหญ่มากพี่น้องจ๋า ดูช่อเขาอย่างใหญ่เลย โอ้ยจัมโบ้ โอ้ย ดูบนนี้ดูอันนี้ แบบสุดยอดอะ สุดยอดนะคะดูความใหญ่ อือหือ อมเปรี้ยว หวาน อือหือรสชาติแซ่บเลยอะ แซ่บเลยพี่น้องจ๋า แต่บอกเลยว่าน่าเปรี้ยวจริง เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจัง นะ ไว้มาดูช่อนี้ใกล้ๆกันดีกว่าเนาะ เด็ดทีละอันนะคะ ดูช่อนี้ อันนี้ฉ่ำแล้ว อุ้ย ดูพี่น้อง โอ้ย มาต่อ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  อันเนี้ยแล้วเขาก็ออกใหม่อีกเยอะเลยนะคะ ออกใหม่อีกเยอะเลย วันนี้พอแล้วเนาะ แค่นี้ก็ สุดยอดแล้วจ้า วิดีโอนี้ก็มาเก็บลูก อันนี้มาฝากกันนะคะ เห็นแตง เดี๋ยวไปถามเจ้าของก่อน เพราะเราจะเก็บก่อนอนุญาตไม่ได้เด้อพี่น้องจ๋า ถึงจะเป็นบ้านน้องสาวนะ เดี๋ยวกลัวเขาดุเอา เดี๋ยวเราจะร้องไห้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากบรรยากาศ นะคะ ในสวนของน้องสาวอีกตามเคย ฝรั่งน้อยขี้แกล้งนะคะ ไล่ขับแมว <laughs> พอให้ถือกล้องก็ไม่ได้นะคะ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวไปแอบถ่ายเขาสักนิดนะคะ สวัสดี เอา
Dingen.
ก็เก็บอะ
Ja, maar wel voor,
ก็ไม่ส
wel voor die offerte, want dat is, dat is maar een maand geleden of zo.
Nee.
เอา
Papa. Maar hij wil dat je dat maar krab.
Je moet daar altijd nog zeker tien procent bij rekenen
ย่า อ่า
Maar krabben gewoon.
van
ครับปะกบน
variabele kosten.
โอ
Ja, maar ook.
Dat
Maar ik wil dat je de bal uit zijn mond doet, moet je dat eruit trekken.
้ มาจากกันนี้
Die moet
จะนี่เคฟะ
De Alex
Ja, maar ik ook dat dan alles lezen, want hij is ook van die
Nee, je moet dat wel uittrekken.
เอ๊บ
zonnepanelen.
Zie je het
Je hebt
เอ๊บ
trekken.
iets
แต่ก็เออ
Maar die is, dat is moeilijk om dat eruit te trekken.
Jumbo en nog iets. Ja, dat is die van
Die heeft niet gebeten.
zonnepanelen.
<laughs> Oh, mag ik dit wel?
Maar dat is weer ventilatie en zo.
ไม่นิ่งเล ย
Van Limburg
ไปทั่วเลยพี่น้องจ๋า
meestal iets goedkoper.
กมิโซ
Maar ja, die komen nu maandag en dan moet ik ook zien dat ik, als ik dan van drie,
กมิโซ ก มิโซ กมิโซ
Nee, miauw.
กมิโซ
drie of vier een beetje
อะมอนโจ
Weet je miauw.
offerte van kan ik
อะมอนโจ
Miauw.
ยา
in principe,
วิ่งไปแล้ว นะคะ
in principe qua isolatie,
Mama,
พอได้บอลเราก็วิ่งหนี
qua isolatie heb ik alles
ja, wil je gooien?
เลยนะคะ
hetzelfde.
ย่า
Hetzelfde, hetzelfde merk,
Jij kan niet goed gooien, hè?
เอ็นทวิต
hetzelfde dakpan is ook hetzelfde.
Ja, ik heb het gezegd, ik kan niet goed gooien.
มาแล้วมาแล้วมาแล้
Stel
ว
Ik heb het gezegd, jij kan niet goed gooien.
een Dat is
Nee, maar... Ja, maar gooien.
Ja, laat ik zeggen dat ik zo gedirigeerd was. Eigenlijk niet dat hij dat zegt, het
เทพนยาว
was nogal dramatisch was. En hij, en hij zei, ja, ja, als je dat niet wilt doen, dan is dat je eigen keuze, maar dan, kom ik, dan doe ik het ook niet. Dat is zo ene die, ja, dat is zo iemand die, die waarschijnlijk zegt van kijk, ik kom dat leggen als dat niet kern en biljart is, want ik wil geen risico's nemen.
Oh, dat is wel. Ja, maar wat zijn ik aan het